หาเลาะเบิ่งไก่มันนอนพี่น้อง จับเข้าคอกบ่หมดครับ ไปกินข้าวเขาครับผม อึ่ง อึ่งครับผม โอ้ สีสวย อึ่ง บ่ได้จับมันเลยครับ นอนไสเนาะ หาเบิ่งตามกกไม้ อุ้ย กบหลาย กบเขียดหลายอยู่ครับ แต่บ่ได้จับเลยครับ กินดุหลายก็เบื่อพี่น้อง หาเบิ่งไก่มันนอนไสนี่ จับเข้าคอก นอนไส ตามกกไม้ก็บ่เห็น อุ้ย นกน่าฮักแฮงพี่น้อง เดี๋ยวๆ ผมจะให้เบิ่งครับ นั่น เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับผม นี่ นกอิหยังน้อ นี่ นอนน่าฮักแฮงครับ ปล่อยมันไป หาไก่ต่อ นอนน่าฮักเลยล่ะ ผู้ใดฮู้แหน่นกอิหยังครับผม นอนบ่สูงนะครับ นอนต่ำ หาไก่ต่อ นอนไส มันนอนดีแต่ได้ไก่เลย บัดยามบ่ได้เบิ่งยามเวลามันขึ้นนอนครับ เพราะว่าบ่มีเวลาเบิ่ง เฮ็ดงานครับพี่น้อง เลิกงานมามันก็ค่ำแล้วครับ เลิกงานมาก็ค่ำแล้ว ก็บ่ได้เบิ่งว่ามันนอนไส ยามคืนก็ไต่หา เขาเจ้ามาบอกว่ากินข้าวเขา ต้องจับขังครับ หาบ่ทันเห็นอยู่ ตัวขังหลายโตแล้วพี่น้อง ตัวมีหลุด หน่อไม้ก็กำลังแตกหน่อเต็มอยู่นี่ บ่เห็นเลยครับ นอนไสเนาะ โอ้ย นกตัวนี้น่าฮักเนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นนกหยังวะนี่ โอ้ย เห็นบ่ครับ ตัวน้อยนี่พี่น้อง นี่ งามแฮง เห็นไหมครับ งามพี่น้อง งาม น่าฮักครับ ธรรมชาติอีหลีครับผม บ้านนอกเฮา นกน้อยนอนเต็มอยู่ ก็ปล่อยมันครับ ให้มันได้อยู่ หาต่อพี่น้อง นอนไส นอนแบบลึกลับแฮงได้ไก่อันนี้ก็ได้ โอ้ นกนี่บ่มีคู่ นอนตัวเดียวเลย นอนใหญ่ต้นไผ่น้อยนี่ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ